กล้วยบ้านๆเราจะลองตัดดูว่า1 เดือนมาตัดอีกทีจะสูงขนาดไหน เผื่อได้ต้นเตี้ยๆแต่ว่าสมบูรณ์จะได้เก็บลูกง่ายๆลองดูอันนี้ก็ดูมาจาก YouTube ค่ะ ลองดูนี่ มีต้นเล็กแต่ดูต้นใหญ่ต้นใหญ่สูงมาก สูงมาก สงสัยต้นนี้จะต้องตัดเพื่อให้เขา งอกใหม่ ลองดู ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเดือนหน้าจะมาอัปเดตตอนนี้นะคะ ว่าจะโตได้ยังไง แต่ก่อนเราก็ไม่รู้นะว่าตัดแล้วจะตาย เดี๋ยวลองดู โอเคค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้มาอัปเดตต้นโหระพาที่ซื้อมา จาก ร้านเพาะชำเนาะ ก็เจริญงอกงามดีค่ะ อันนี้เด็ดทิ้งนิดนึง ให้งอกใหม่ ให้งอกใหม่ดีกว่า อันนี้ต้นพริก กำลังจะออกดอก สวยงาม สูตรน้ำซาวข้าว แล้วก็ผงชูรส1ช้อนชา เครื่องดื่มชูกำลัง2ฝาหรือ2ฝาเนี่ยค่ะใช้ได้นะคะ ต้นพืชแตกยอดดีจังเลย อันนี้ส่วนนี้คือติดมาจากร้าน ยุงเริ่มมาแล้ว นี่ จะมี แมงลัก จะรออีกหน่อยเข้ามาเด็ดเขาบอกว่า ไม่ต้องให้ ออกดอกถ้าออกดอกแล้วเขาจะโรย เราต้องเด็ดยอดตลอด เด็ดยอดไว้จะได้แตกพุ่ม ไว้เก็บกินนานๆนี่ เด็ดเลยเนาะ ถึงยังไม่ทำก็เด็ด นี่มีแมลงตั๊กแตนมาแล้ว เด็ดเลยอุ้ยหอม หอมจังเลย ยุงมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นพริก ขี้หนูค่ะ หรือพริกแดงจินดาไม่แน่ใจแต่อันเนี้ยพริกขี้หนูแน่นอน นี่ยังไม่มีที่ให้อยู่ แอบไปก่อน แอบ แล้วก็เนี่ย จะพามา อันนี้กระถางค่ะ กระถางยังไม่มีเวลาโกยดินมาใส่ กระถางรอบศาล อันนี้น่าจะเป็นว่านสี่ทิศค่ะ ว่านสี่ทิศ เดี๋ยวกระถางนี้จะฟื้นดินเขาใหม่ ฝากไว้ก่อนยังไม่มีเวลา มืดค่ำแล้วยุงเยอะค่ะที่บ้าน ยุงเยอะมาก หลังบ้านเป็นคลอง อันนี้จะเป็น มะเขือเทศที่เพาะไว้ค่ะ เต็มเลย สวยงาม เอาออกไปปลูกที่อื่นบ้างแล้วค่ะ อันนี้ก็กะเพราแดง กะเพราแดงก็โหยแตกยอด เป็นพุ่มใหญ่เลย เอามาต้นเล็กๆเอง สวยงามค่ะ สูตรน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวกับผงชูรส กับ เครื่องดื่มชูกำลัง เป็นปุ๋ยที่ดีเลย อันนี้ยังไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ไม่มีปุ๋ยเคมี ไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีแค่นี้เอง ยอดละ มีกำลังใจค่ะ สู้ๆค่ะ อัปเดตกันเรื่อยนะคะ ก็ความรู้ก็หาจากใน YouTube ค่ะ ง่ายๆ เพราะว่าเราไม่ได้ทำประจำเนาะ ก็ลืมค่ะ ตอนเด็กๆก็ทำตามที่พ่อพาทำเฉยๆ เนี้ย ใช้เวลาแค่ เช้าเย็นนิดเดียวเองค่ะ ก่อนไปทำงานแล้วหลังเลิกงาน แต่ว่ากลับมาก็หายเหนื่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สู้ๆค่ะ สำหรับคนรักการเกษตรนะคะ